คุณมีวิธีส่งต่อความสุขให้กันแบบไหนบ้าง วันนี้จะมาโชว์แบบของผมครับ คือ Facebook Jockey
ครับ ครับผม
Jockey คือนำทาง ผมจะนำทุกคนไปพบกับความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ โดยการผ่านทางแบบการสัมภาษณ์ผู้คนที่เขามีแรงบันดาลใจ มีไอเดียแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งนอกจากเขาจะ
อ่าฮะ
spark ตัวผมแล้วเนี่ย ผมก็หวังว่าทุกสิ่งที่ผมได้ทำเนี่ยจะ spark กับคนทำงานรุ่นใหม่ทุกคนด้วย
และวิธีการได้รับของง่ายๆแบบนี้นะครับเพียงแค่คุณยกมือถือขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
แล้วเข้าไปในอินเทอร์เน็ต
ครับ
แล้วก็พิมพ์คำว่า Spark by TMB นะครับ
ค่ะ
SPARK นะครับ แล้วก็เว้นวรรค BY เว้นวรรค TMB ครับ
ใช่แล้ว
เพียงแค่นี้ครับคุณก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกระแสนำเทรนด์คนรุ่นใหม่วัยทำงานแบบนี้ได้แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นนะเศรษฐกิจการเมืองนะคะสังคมหรือว่าการเงินนะคะ
เดี๋ยวโชว์หลักฐานให้กับคุณเต๋อดูหน่อยครับ
อ๋อไลฟ์แล้วเรียบร้อยอ่ะคุณเบียร์โอเค
ถูกต้องนะ
ได้เลยคุณเบียร์มาถ่ายรูปด้วยกัน
เดี๋ยวคุณเบียร์ถ่ายรูปกันครับ
ความสุขอาจไม่ได้หมายถึงของขวัญราคาแพง ไม่ใช่ดอกไม้ช่อใหญ่ หรือบางทีมันอาจไม่ได้หมายถึงเงินทองหรือสิ่งของอะไรเลยก็ได้ แต่ความสุขอาจเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นรอยยิ้ม หรืออะไรที่จะเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้เปลี่ยนมุมมองของชีวิตให้ไปสู่วันใหม่ที่ดีๆ แค่นี้ก็เป็นความสุขเล็กๆ อันล้ำค่าที่เราสามารถส่งต่อให้กันได้แล้วล่ะครับ เอาละครับ ผมส่งต่อความสุขในแบบของผมแล้ว แล้วคุณล่ะครับ ไปเลย